ไงเข้าแล้ว
เออ เราเป็นผู้รักษาประตูโอ้ เออ ไอ้เตะ เตะไอ้ สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้เราจะมารีวิวหุ่นยนต์เตะฟุตบอลนะครับตัวนี้ผมสั่งมาจากเว็บ Banggood นะครับนี่เขามีของเล่นอะไรแบบเยอะแยะมากมายแปลกๆเลยนะครับวันนี้เราเลยสั่งหุ่นยนต์เตะฟุตบอลมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับคือเห็นตอนแรกแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วมันเป็นหุ่นยนต์บังคับด้วยนะครับโอเคเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะนี่ ป๊าบออกมานี่นะฮะ มันจะมี2ตัวนะครับมีมาให้2ตัวเลยนะครับมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะแล้วก็มีรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบหุ่นยนต์กันก่อนดีกว่านี่หุ่นยนต์ของเรา พอออกมา เอาออกมา นี่นะฮะหุ่นยนต์นะครับให้มา2ตัวเลยนะฮะแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะแบตออกมาให้ดูนี่มันจะมีแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่ถ่านนะฮะเอ้ยเจ๋งว่ะมีแบตเตอรี่แล้วก็ ที่ชาร์จของเขา เอาที่ชาร์จออกมานะฮะอยู่ ของใครของมันไปเลยทีเดียวมีอะไรให้อีกอันนี้ มีฟุตบอลด้วยคือเวลาผมสั่งของเล่นพวกนี้มานะครับนึกถึงตอนสมัยที่เด็กๆเลยนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆนี่แบบ ไม่ได้เล่นอะไรพวกอย่างนี้เลยนะฮะ พอแบบสมัยนี้คือสมัยก่อนนะถ้าเกิดว่าเป็นพวกอย่างนี้นะเป็นหุ่นยนต์เป็นอะไรบังคับนะเฮ้ยราคาไม่ใช่ถูกๆเลยแพงมาก นี่เขาก็จะมีตัวสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับไหนลองสิ อ๋อถอดออกมาตรงนี้ด้านหลังแบตเตอรี่เขานะครับเขาจะมีตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็เอามาต่อเข้าปุ๊บแล้วก็เอาไปเสียบกับ USB ได้เลยนะครับอันนี้สะดวกดีนะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะโอ้คุณปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ เปิดปิดเปิดปิดตรงนี้นะส่วนตัวรีโมทนะครับโอ้ยอันนี้ไปเปิดไว้หัวแดงกระพริบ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 เลยเห็นไหมกระพริบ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 เลยอันนี้คือเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน มีหน้าด้วย ว้าวโคตรเท่ โอเคอันนี้ปิดไว้ก่อนนะครับเรามาดูตัวรีโมทกันดีกว่ารีโมทนี่ปุ่มมาแบบเยอะมาก เห็นไหม ด้านบนก็มี เป็นนี่เจ๋ง ตัวรีโมทเนี่ยเขาจะใช้ถ่าน 3A นะครับ2ก้อนนะฮะเราก็ได้เตรียมมาแล้ว ใส่เข้าไป งั้นเดี๋ยวเราจะลองเปิดไอตัวสีน้ำเงินนี่แหละเล่นก่อนเลยดีกว่า โอเคครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้เปิดรีโมทเปิดหุ่นโป๊ะได้ไหม ทำไมอ่ะอันนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับมีไฟขึ้นแล้วนะครับที่รีโมทเรานะฮะโอเครอแป๊บนึง เล่นไงวะ ลองสีแดงดิ เดี๋ยวไม่ใช่สีน้ำเงินไปบังคับสีแดงนะครับมันไม่ได้อะ โอ้ยโอ้ย โอ้คือเดี๋ยวต้องเปิดทีละตัว <laughs> มันไปพร้อมกัน2ตัวเลยนะฮะเห็นไหม ได้ อันนี้อะไรอันนี้ปุ่มอะไร อุ้ยเตะโอ้ เตะโคตรแรงเลย ให้ดูเตะให้ดูเตะให้ดูเตะใครเตะ อู้ อู้ เตะโคตรแรงเลย เดี๋ยวนะ โอ้มีเตะซ้ายเตะขวานะครับอันนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้อะไร รีโมทอันเดียวบังคับได้2ตัวเลยนะครับทีละตัวทีละตัวโอเคต้องเวลาจะเปิดนะครับเปิดทีละตัวนะครับเปิดสีน้ำเงิน พอมัน connect กันแล้วนะครับตัวรีโมทกับตัวหุ่นเนี่ยไฟมันจะ หยุดกระพริบนะเห็นไหมตัวหุ่นไฟมันก็หยุดกระพริบแล้วตัวรีโมทก็ไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับอันนี้คือใช้ได้แล้ว นี่ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองเปิดตัวสีแดงต่อ เดี๋ยวใส่ฐานก่อนใส่ฐานที่รีโมทก่อนเปิดหุ่นโป๊ะเปิดรีโมทโป๊ะนี่ โอ้ยนี่มันเชื่อมไวมาก ตอนนี้คราวนี้แยกบังคับกันแล้วนะครับไม่ได้แบบสีอันนี้คือสีแดงก็บังคับสีแดงสีน้ำเงินก็บังคับสีน้ำเงินแล้วนะครับเห็นไหม คราวนี้แหละแล้วไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นเหมือนที่เนี่ยเหมือนข้างที่ข้างกล่องเขาเขียนนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าที่เอาไว้เลี้ยงฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราต้อง ประกอบตัวนี้ด้วย สีแดงไปค่ะสีแดงก่อนวิธีการประกอบง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรเลยใส่เข้าไป กึ๊บ นี่ คราวนี้มันก็จะสามารถที่จะเลี้ยงฟุตบอลได้ เจ๋ง ไหนลองให้เลี้ยงฟุตบอลดิ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยล็อกหลบได้อู้ เฮ้ยโคตรเท่อะ ลองนี้ลองนี้ลองนี้ เออ พูดแต่มันแรงนะมันถือว่าแรงมากเลยนะครับ เฮ้ยโอเคเราประกอบให้เสร็จเลยดีกว่าตัวสีน้ำเงินด้วยนี่นะครับเราก็จะมีหุ่นที่พร้อมออกไปเตะฟุตบอลกันนะฮะ2ตัว2ตัวนี้นะครับเห็นไหม สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ เท่มากอันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะประกอบไอตัวโกฟุตบอลก่อนนะครับ เอาหุ่นวางไว้นี่ก่อนเลย โกฟุตบอล วิธีการประกอบนะครับไม่ยากเลยแต่ละอันนี้แบบง่ายมากมันไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับกดกึบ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 อย่างเดียวเลย นี่เห็นไหมแค่กดเข้าไป นี่ โกฟุตบอล เราก็จะได้โกฟุตบอลนะครับสำหรับการเตะฟุตบอลของหุ่นเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบทั้ง2อันเลยหูนี่เขามีสติกเกอร์ให้ด้วย มีสติกเกอร์แถมมาให้ เป็น number นะครับแต่ละทีมแต่ละทีมนะฮะมีกี่อันมี2อันนะครับมีสติกเกอร์สีน้ำเงินกับสีแดงนะครับนี่นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบโกเสร็จแล้วทั้ง2อันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งสนามฟุตบอลกันฝั่งนี้กับฝั่งนี้ โอเคฝั่งนี้เป็น สีน้ำเงินมุมน้ำเงินนะฮะแล้วอันนี้เป็นมุมแดง แล้วเราจะเล่นยังไงนะฮะสองคน กรวยไว้นี่ เรียงไว้ คือมันมีหุ่นแบบน่าเล่นอย่างนี้2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยเดี๋ยวผมจะไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับเพราะว่าเล่นคนเดียวเนี่ยไม่มันแน่นอนโอเครอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็เชิญแขกรับเชิญของเรามาเล่นด้วยกันนะฮะ
ครับ
พี่แหม่มนะครับภรรยาของพี่บอยเองนะครับโอเคเคยเล่นไหม
ไม่เคยค่ะ
มาเรามาลุยกันเลยดีกว่าเอาเปิดของคุณก่อนสีแดงก่อนแล้วก็เปิดนี้ เปิดปุ๊บโอเค ลองกดดิลองกดเดินหน้า ซ้ายขวา แล้วก็ลองกดเตะดิเตะซ้ายเตะขวาได้อุ้ยอุ้ยเข้าแล้วแบบนี้นะ แต่ฟุตบอลของจริงเนี่ยเราจะเล่นลูกเดียวเราจะใช้สีน้ำเงินเล่นโอเคเปิดแล้วนะเราเปิดแล้วนะ
ถอยก่อนถอยก่อน
ห้ามจับนะโอเคนะครับ อันนี้ลูกฟุตบอลอยู่ตรงกลางนะครับโอเคนะเราจะยิงให้เข้าประตูนะ โอเคป่ะ
ได้
เอาอย่างหนึ่งสองเริ่ม ไอ้เอาดิไอ้ล่วงเตะลงมา กระเด็นไปดู พี่แหม่มนะเขาบังคับตกมาเองเลยนะโอเคเอาไปยืนใหม่ยืนใหม่
เพราะว่าสนามมันเล็กไป
ยืนใหม่ยืนใหม่เออสนามมันเล็กไปนะซ้ายขวาลองดิลองดิให้มันชินก่อน
ลำพังในชีวิตจริงซ้ายขวายังยากเลยเนี่ย นะ
โอเคไหม พอไหม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาดิเอาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยได้แล้วได้แล้วเอากลวยมาด้วยเอ้ย ได้ตกไปหักกล้อง เอ้ยเดี๋ยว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 ล่วงล่วงล่วง
สนุกว่ะอันนี้สนุกกว่า
เตะดิเตะเตะ ไอ้ล่วงแล้วไอ้โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็นเขาให้เตะบอลไม่ได้เล่นซูโม่เดี๋ยวฟุตบอลเอาฟุตบอลล่วงไปแล้ว ว้า ตัวพี่แหม่ม
หนู
ล่วงตกสนามไปแล้วนะครับมาดูพังไหม เฮ้ยไอตัวนี้หลุดไปแล้วไหนไหนนี่จับเราจับเข้าไปเลยนะครับ จับเข้าไปเลยนะ
ขาไอ้ที่คีบมันหายไป
ใช่ที่คีบมันถอดออกได้ เรียบร้อย สนุกนะโอเคเลยอ่ะ
สนุกดี
เออเฮ้ยมันก็เอามาเล่นได้แบบสนุกดีอ่ะ เราไอ้มาดิมาดิ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ถอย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 เออ มันเอามาเล่นเป็นแบบเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้ได้ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์แบบเตะฟุตบอลได้นะครับแต่แนะนำให้เตะฟุตบอลดีกว่านี่ อ่ะล่วงไหลอ่ะ โอเคนะครับใครที่ชอบนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับจากเว็บ Banggood นะของเล่นเขาเยอะมากมันมีของเล่นแปลกๆเยอะมากก็ลองเข้าไปสั่งกันดูได้นะครับตัวนี้ผมก็สั่งมาลองเล่นถือว่าโอเคเลยนะใช้ได้เออ น่ารักดี เอาไว้เล่นกับพี่แหม่มเนี่ยแหละสองคน <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกครับบ๊ายบายโอ้ยล่วง <laughs>